ของผมกับคุณราอูกับทุกคนก็ดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้น เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะไม่พูดอะไร มีเป็นหมื่นล้านคำขอเก็บไว้ในใจ เพื่อประเทศไทยและวีนา ก็ก็แค่ขอโทษขอโพยกัน แต่ว่าไม่อยากรู้ว่าทำไมพูดอย่างนี้ทำไมโพสต์อย่างนี้ทำไมประกาศแบบนี้ เพราะว่าผมว่าผมเรียนรู้แล้วว่าบางอย่างเนี่ย ความจริงมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ตาย แล้วก็เราต้องการคำบางคำแต่มันก็ไม่สามารถจะเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นคำนั้นก็คงไม่สำคัญสำหรับเรา
เรียกว่าเคลียร์ใจกันแล้ว
ครับผมก็ทำให้เขารู้สึกสบายเคลียร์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 จะมีคนมาแทนแต่ว่าผมก็สงสารคนแทน
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเราก็ต้องมาคืนนี้
ค่ะ
มันก็ยากใช่ไหมเพราะคืนนี้ต้องใช้กรรมการแล้ว มันก็เลยลำบากนิดนึงเอาเป็นว่าตามใจเขาหมด ถ้าจะเหลือหกก็หกนะฮะหรือจะเติมก็เติม แต่เรามีโพเดียมไว้สำหรับแปดอยู่แล้ว
เพราะว่าพอเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะทราบมาเรื่องล็อกมงใน top สามสิบอะไรอย่างเงี้ย มันเลยกลายเป็นมันเลยใช่ค่ะมันเลยกลายเป็นประเด็นที่แบบมันก็
อันนี้ อันนี้ผมไม่กล้าวิจารณ์นะครับวันนี้ผมอ่ะจริง
ร้อนแรง
ๆ ผมไม่กล้าวิจารณ์เพราะว่ามันใกล้จบแล้ว ผมขออยู่ใน safety zone ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจบประกวดแล้วเรามาวิจารณ์กันใหม่
ตอนนี้บรรยากาศในกองระหว่างพี่ณวัฒน์คุณราอูแล้วก็ทาง
ครับผม
MUO เป็นยังไงบ้างคะ
ของผมไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการจัดการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยให้แกไปสู้กับคนอื่นก่อนช่วงนี้
ก็คือแสดงว่าบรรยากาศดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ของผมว่าคุณราอูกับทุกคนก็ดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้น เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะไม่พูดอะไร มีเป็นหมื่นล้านคำขอเก็บไว้ในใจ เพื่อประเทศไทยและวีนา
ตอนตอนที่คุณราอูมาเมืองไทยได้มีอะไรคุยกันเป็นพิเศษไหมคะ
คุยคุยไปคุยที่โรงแรมส่วนตัวที่แกพักอยู่
ค่ะ
นะฮะก็คุยกันตั้งแต่ตอนเที่ยงเจอกันส่วนตัวก่อน แล้วก็มาเจอกันที่ทำงานหลายรอบแล้วครับ
เรียกว่าเคลียร์ใจอย่างนี้ป่ะคะ
อ๋อผมก็แค่ก็แค่ขอโทษขอโพยกัน
อ๋อ
แต่ว่าไม่อยากรู้ว่าทำไมพูดอย่างนี้ทำไมโพสต์อย่างนี้ทำไมประกาศแบบนี้ เพราะว่าผมว่าผมเรียนรู้แล้วว่าบางอย่างเนี่ย เราความจริงมันก็ไม่เป็นสิ่งที่ตาย
ค่ะ
แล้วก็เราต้องการคำบางคำแต่มันก็ไม่สามารถจะเดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นคำนั้นก็คงไม่สำคัญสำหรับเรา
เรียกว่าเคลียร์ใจกันแล้ว
ครับผมก็ทำให้เขารู้สึกสบายเคลียร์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 ตอนนี้มีอะไรเขาก็โทรมาเมื่อเช้าโทรมาสองรอบ
อ๋อ
สองรอบสามรอบ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือจะไม่มีอะไรแบบ ว่าฟาดฟันกันแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็คาดว่าอย่างนั้นคาดว่าอย่างนั้น
อ่า
คาดว่าอย่างนั้นเพราะเราไม่รู้อุบัติเหตุในชีวิต
อ่า
เหมือนอย่างที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้อะไรที่เราไม่รู้นะฮะโอเคครับ
ขอถามเรื่องกรรมการที่ถอนตัวของท่านตอนนี้คือแก้ปัญหาเรียบมีคนดูแล ได้หรือยังคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับเขา
ดูแลครบหรือยัง ค่ะ
เพราะว่ากำลังจะมีจะมีคนมาแทนแต่ว่าผมก็สงสารคนแทน
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเราก็ต้องมาคืนนี้
ค่ะ
มันก็ยากใช่ไหมเพราะคืนนี้ต้องใช้กรรมการแล้ว มันก็เลยลำบากนิดนึงเอาเป็นว่าตามใจเขาหมด ถ้าจะเหลือหกก็หก
อ๋อ
นะฮะหรือจะเติมก็เติมแต่เรามีโพเดียมไว้สำหรับแปดอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าว่างไปก็เสียดายอยู่นะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
แสดงว่าตอน แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้สรุป confirm ว่ามาไอ้ที่ถอนไปสองคนมีคนทดแทนแล้ว
สำหรับตอนนี้
ครบทั้งสองคน
นาทีนี้ยังไม่ confirm
ค่ะ
แต่นาทีหกโมงเอ้ยหกโมงผมไม่รู้ว่าจะมี confirm ไหม เพราะว่าบางที มันมีบางอย่างที่แก้ไขหน้างานเยอะ เดี๋ยวผมพูดไปแล้วมันยังไม่สรุปสักทีมันไปสรุปอีกทีเดี๋ยวจะดูเสียเสียเปล่าเปล่า
กับเหตุผลที่เขาถอนตัวค่ะพี่ณวัฒน์มองยังไงอะคะ
เป็นเรื่องระหว่างเขาอะครับผมว่ามันก็คนหนึ่งมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ แล้วก็ชัดเจนมาก นะอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นการทำงานแบบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ไม่ติดต่อกันก็ การไม่คุยกันนะครับ และการไม่ให้ข้อมูลซึ่งกันและกันมันก็เป็นผลหนึ่งที่ทำให้คนจริงจังอาจจะเสียใจแล้วไปต่อไม่ไหว
เพราะว่าพอเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะทราบมาเรื่องล็อกมงใน top สามสิบอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็น มันเลยใช่ค่ะมันเลยกลายเป็นประเด็นที่แบบมันก็
อันนี้ อันนี้ผมไม่กล้าวิจารณ์นะครับวันนี้ผมอ่ะจริงๆผมไม่กล้าวิจารณ์เพราะว่ามันใกล้จบแล้วผมขออยู่ใน
ร้อนแรง
safety zone ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจบประกวดแล้วเรามาวิจารณ์กันใหม่
บอสข่าววันนี้
เพราะจริงๆเพราะว่าจริงๆมันมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงเหรอคะเรื่อง
อืม
top สามสิบที่
เอา
หรือว่าจริงๆ
เคาะไปแล้ว
ผมไม่รู้จริงๆ
ในห้องดำจะรู้ไหมว่า
ผมไม่รู้ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ไอ้เงี้ยผมจะรู้ต่อเมื่อผมหยิบซองอ่ะผมจะเปิดอ่านก่อนเลยแล้วผมส่งเลย <laughs> โอเคไหมผมจะอ่านปุ๊บเลยแล้วก็ส่งเลย นะฮะเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกใครมั้งครับเขายังไม่ได้บอกใครคิดว่ายังไม่ได้บอกใครแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเสร็จจริงหรือเปล่า นะฮะโอเคเนาะ
วันนี้ในรอบ
แสดงว่า
ในรอบชุดประจำชาติแล้วก็ในรอบ prelim วันนี้คุณแอนให้กำลังใจอย่างไร
โอ้คุยกันตลอดครับเมื่อสักครู่ก็คุยกันก่อนขึ้นก่อนโชว์เริ่ม ก็บอกนู่นนี่นั่นแล้วบอกให้เขาดูด้วย นะฮะกลัว คุณท่านจะไม่ดูครับกลัวคุณท่านติดธุระอีกนะฮะก็บอกอย่าลืมดูนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอุ้ยดูดูดูนั่งรอเลยเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนั่งรออย่างเดียวฮะ
วันนี้ก็เป็นบอสฮัลโหลยูนิเวิร์สแทน
มีมี feedback
ก็ไม่ไม่ต้องฮัลโหลก็ได้ครับ
คุณแอนมี feedback มายังไงบ้างไหมคะหลังจากที่เห็น
เขาเขาก็ขอบคุณผมที่ทำหน้าที่แทนคุณแอนได้ทุกอย่าง
สิ่งอย่าง
แล้วก็ทำให้อีเวนต์มันเกิดความนิยม จากจุดเริ่มต้นที่มีความ วุ่นวายผิดอกผิดใจกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็ดีตอนนี้ก็ดีคุณแอนเขา happy ครับ ตอนนี้เขา happy เพราะว่า ผมถือนโยบายเดิมค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
ค่ะ
ถ้างานเราดีเนี่ยคนอื่นก็ทำอะไรเรายาก นะเพราะว่าผลงานเราต้องต้องยอมรับว่าการลงทุนและความคิดและความตรงต่อเวลาโชว์อะไรเงี้ยมันชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่ มีการผิดคิวเยอะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าการสอนน้องๆผู้เข้าประกวดอ่ะ มันสอนได้ แต่มันไม่สามารถที่จะบังคับได้เหมือน MGI เพราะว่าถ้าเขาหนึ่งครั้งไปบอกเขา แล้วถ้ายังต้องบอกอีกอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจ ทีมงานเราก็จะเหนื่อย แล้วก็เขาใช้สิทธิค่อนข้างชัดเจน เราก็ลบการกระทบกระแทก เพราะฉะนั้นจึงมีคนเดินวนไปเรื่อยไปเปื่อย บางคนเดินออกตรงกลางเข้าข้าง มีมีประมาณ mark ไว้แล้วมีประมาณหกคน แต่เดี๋ยวให้ทีมงานไปบอกเขาส่วนตัว ว่าช่วยระวังคิวต่อไปด้วยสำหรับ prelim นะ แล้วเดี๋ยวจะมีการ mark แผนผังหลังฉาก ก่อนทุกคนจะเดินออกจะมีคนจี้ให้ดูเลยว่า เธอเดินอย่างนี้ ไปตรงนี้ไปตรงนี้นะ อีกครั้งหนึ่งก่อนออก แก้ปัญหาโดยการที่หนักงานเรานิดนึงครับ
คุณแอนมี brief อะไรมาไหมคะหรือมีเรียกร้องแบบร้องขออะไรให้พี่วัดทำให้ไหม
ไม่บีบครับ ไม่ขอเลยขอบอกขอบอกเอาเอาเอาเวทีสวยๆเออแกขออย่างเงี้ยฮะว่าจะขอเงินแกซะหน่อยดีไหม
อ่า จะมีโอกาสได้เห็นคุณแอนในอีเวนต์ MUT ปีนี้บ้างไหมคะ
วันศุกร์เนี้ย
ไม่เห็นครับนะไม่เห็นนะไม่ไม่เห็นสิ <laughs> ไม่ได้มาครับคุณแอนไม่ได้มา
คนคิดถึง
คุณแอนไม่ได้มาคิดถึงคุณแอน
คนคิดถึงซีน Hello Universe ทำอะไร
โอเคมันคือแกไม่ได้มาแล้วไง แล้วแกก็ถอนตัวเองออกจากตำแหน่งแกก็เลยไม่อยากเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปเดี๋ยวแกก็คงกลับมาสักวันหนึ่งครับ วันนี้ที่ลอยคอ เอ้ยวันนี้ที่รอคอย
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOPDARA Facebook TOPDARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ